สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกเอามาเล่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตาของผมเอง ตั้งแต่สมัยตอนที่ตายังเป็นวัยรุ่น โดยที่ตาเล่าให้ผมฟังมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว แล้วก็น่าขนลุกสำหรับผมมาก จนถึงในปัจจุบันที่ตาของผมเสียไปแล้ว แต่ผมก็อยากเอาเรื่องที่ได้รับฟังมา ส่งมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันย้อนกลับไปในตอนนั้น ตาของผมเล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง สมัยที่แม่ของผมยังไม่เกิด ในแถบแถบบ้านของตา ก็จะมีพวกนักเลง พวกเสือตามซุ้มต่างๆ ที่ชอบมานั่งจับกลุ่มอยู่ด้วยกัน โดยที่ในกลุ่มของตานั้น แม้จะไม่ได้เป็นโจรที่ออกปล้น แต่ก็มีกลุ่มเพื่อนอยู่ด้วยกันมากมาย ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนโดยที่แต่ละคนนั้นก็จะอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ไปจนถึง สามสิบ ปลายๆ ซึ่งถ้าหากให้นึกภาพตาม เพื่อให้เข้าถึงบรรยากาศ ก็ให้นึกถึงหนังเรื่องอันธพาล ที่ทุกๆคนจะออกทรงนักเลง ใส่กางเกงขาม้า คาบบุหรี่ แล้วก็ทำตัวเหมือนนักเลงทั่วๆไป จนถึงช่วงตอนที่เกิดเรื่อง ตาได้เล่าให้ฟังว่า ในบริเวณแถวๆบ้านของตานั้นมันก็มีท่าน้ำวัดอยู่ท่าหนึ่ง เป็นท่าน้ำที่อยู่ด้านหลังวัด โดยที่ในบริเวณนั้น มันก็จะค่อนข้างร่มรื่น ก็เลยจะเป็นที่พบปะกันในชุมชน มีผู้คนมานั่งเล่นกันมากมาย มานั่งกินอาหาร ตอนกลางวันก็จะมีร้านขายของ มีพวกร้านน้ำแข็งใส ร้านขายลูกชิ้นทั่วๆไป มีถนนเล็กๆ ให้ผู้คนได้สัญจรไปมา แล้วแม่น้ำตรงท่าน้ำนั้นก็เป็นแม่น้ำใหญ่อย่างแม่น้ำปิง จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น เพื่อนในกลุ่มตาของผม ที่มีอยู่ด้วยกันประมาณ ยี่สิบ กว่าคน ก็ไปนั่งเล่นที่ริมท่าน้ำกัน ซึ่งทุกอย่างมันก็เหมือนปกติ ที่มีผู้คนมากมาย มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย บางคนก็เป็นแฟนกัน ก็นั่งเล่นนั่งจีบอะไรกันไป ในวันนั้นพวกของตาก็นั่งเล่นกันไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่คิดอะไร แต่แล้วก็ปรากฏว่า จนกระทั่งถึงในช่วงเย็น ที่ฟ้าเริ่มมืดลง แม่ค้าก็เริ่มเก็บของกลับ และด้วยบรรยากาศของต่างจังหวัด บวกกับความมืดในสมัยนั้น ที่ไฟก็ยังไม่ค่อยมี บรรยากาศมันก็เลยเงียบ แล้วก็น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก พวกเอ็งเคยได้ยินไหม เขาว่าคนมองลอดหว่างขาจะมองเห็นผี มีใครอยากลองไหม ให้ก้มมองลอดใต้หว่างขา แล้วมองเข้าไปในวัด เดี๋ยวยอมจุดบุหรี่ให้เลยตัวหนึ่ง ในค่ำวันนั้น ในขณะที่ตากับเพื่อนๆนั่งอยู่ ก็มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวโจกในกลุ่ม ชื่อว่าพี่สำเภา ก็นึกสนุกพูดขึ้นมาว่า อยากให้มีคนมองลอดใต้หว่างขา เพราะเผื่อว่าจะได้มองเห็นผี เอาสิ แต่ผมไม่เอาบุหรี่นะ ขอตังค์สิบบาท เดี๋ยวจะลองทำให้ดู และในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังขำกัน ก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมา ซึ่งมันชื่อว่าไอ้จอร์ดที่ตาเล่าให้ฟังว่า ไอ้จอร์ดเป็นคนไม่เต็มบาท มันก็เลยไม่ค่อยกลัว ก็เลยยกมือขึ้นมา แล้วก็อาสาว่าอยากลอง แต่มันเป็นคนไม่สูบบุหรี่ มันก็เลยขอเปลี่ยนเป็นเงินแทน ตอนนั้นทุกคนเฮกันเลยครับ เพราะว่าเงินสิบบาท เทียบกับค่าเงินในสมัยนี้ มันก็ค่อนข้างมากพอสมควร และด้วยความที่ไม่อยากเสียหน้า พี่สำก็เลยต้องยอมรับ ให้ไอ้จอร์จทำตามที่ท้าทาย วันนั้นพวกตาก็เอาเลยครับ ทุกคนเดินลงไปที่ริมท่าน้ำ โดยที่พี่สำที่กำลังสนุก แกก็บอกว่า ให้ไอ้จอร์จไปยืนที่ริมท่าน้ำ แล้วก็หันหลังให้กับวัด ก่อนที่แกจะบอกว่า ให้รอสัญญาณจากแก แล้วพอแกบอกให้ก้มลง ก็ให้ไอ้จอร์จก้มหน้าลงไป ให้ก้มจนหน้าผากแตะปลายเท้า แล้วก็ให้ค้างเอาไว้ประมาณหนึ่ง จนแกบอกให้พอ ก็ค่อยให้เงยหน้าขึ้นมา ในขณะที่พวกตายืนดูกัน ก็มีพี่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ให้รีบทำให้เร็วๆหน่อย เพราะเดี๋ยวฟ้ามันจะมืดแล้ว พี่สำแกก็เลยบอกว่า ถ้าแบบนั้นก็เอาเลย ให้ก้มหัวลงไปได้เลย ซึ่งสิ่งที่ตาเห็น ตาก็เห็นว่าไอ้จอร์จมันค่อยๆก้มหน้าลงไป แต่ด้วยความที่มันอ้วน ตาก็เลยบอกว่า ตาเห็นสภาพที่ลำบากมาก ไอ้จอร์จมันพยายามทำอย่างทุลักทุเล เพราะคนอ้วนคนหนึ่ง จะต้องพยายามก้มเอาหน้าผาก ไปแตะที่ปลายเท้าของตัวเอง ตอนนั้นสิ่งที่ตาเห็น หลังจากที่ไอ้จอร์จก้มลงไปสักพักหนึ่ง จนใกล้จะถึงปลายเท้า พวกเพื่อนๆก็เชียร์กัน แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในตอนนั้นเองครับ ท่ามกลางเสียงหัวเราะ ตาก็เห็นว่าพี่สำ อยู่ๆแกก็นึกสนุกขึ้นมา แล้วก็ยกขาขึ้นมาถีบไอ้จอร์จอย่างแรง และเพียงเท่านั้นแหละครับ ไอ้จอร์จมันก็ถึงกับหน้าคว่ำ แล้วก็ตกน้ำลงไปในทันที สิ่งที่ตาบอก ตาบอกว่าจำได้เลยครับ ว่าในตอนนั้น มีแต่เสียงขำดังลั่นไปหมด และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับ หลังจากที่ไอ้จอร์จตกน้ำลงไป มันได้โผล่หัวขึ้นมาแค่ทีเดียว โดยที่มันก็ยังพยายามสนุก แล้วก็พยายามขำตาม เพราะอยากเป็นที่ยอมรับในกลุ่ม แต่มันก็หนีความจริงไม่ได้ ว่ากระแสน้ำปิงมันแรง แล้วไอ้จอร์จมันก็จมหายลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทุกคนก็ตกใจกันมาก พี่สามแกก็ตกใจ จนทั้งพี่ทั้งเพื่อนก็ช่วยกันตะโกนเรียก บางคนก็พยายามจะลงไปช่วย แต่ก็ไม่ไหว ลงไปได้ไม่ไกลก็ต้องรีบขึ้นมา จนกลายเป็นว่า พวกตาไม่รู้แล้วครับ ว่าไอ้จอร์จมันจะเป็นตายร้ายดียังไง แม้ว่าหลังจากนั้น จะมีเพื่อนของตาหลายๆคน ช่วยกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามแม่น้ำ แต่ก็ตามหากันไม่เจอ จนต้องยอมรับความจริงกันว่า ไอ้จอร์จน่าจะไม่รอด แต่ก็ยังภาวนา ขอให้มันลอยไปติดกิ่งไม้ หรือว่ามีปาฏิหาริย์อะไรสักอย่าง ได้เกิดขึ้นกับมัน ในคืนนั้น พี่สามก็ทำท่าเหมือนกับจะหนี แล้วก็ขอกับทุกคนว่า อย่าได้เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ขอให้เก็บเอาไว้เงียบๆ เพราะไอ้จอร์จมันเป็นเด็กวัด ไม่มีญาติอยู่แล้ว ขอให้ช่วยพี่สักครั้ง แล้วพี่สามก็สัญญาว่า ถ้ามีเวลาว่าง แกจะทำบุญใส่บาตร แล้วก็จะบวชให้ไอ้จอร์จพรรษาหนึ่ง จากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ตาบอกว่านอนไม่หลับเลยครับ ทั้งรู้สึกผิด ทั้งสงสารไอ้จอร์จทั้งหดหู่ แล้วก็สะเทือนใจอย่างเป็นที่สุด หลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปหลายวัน ซึ่งโดยความที่ไอ้จอร์จไม่มีญาติ เรื่องมันก็เลยเงียบ เพราะไม่มีใครตามหา แล้วก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน จนเวลาผ่านไปได้ประมาณสักสองสัปดาห์ ก็ปรากฏว่า ในเช้ามืดวันหนึ่ง ก็มีแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่ท่าน้ำวัด ได้มานอนเป็นลมอยู่ที่หน้ากุฏิหลวงพ่อ และจนเมื่อปลุกขึ้นมา แม่ค้าก็เล่าให้กับทุกคนฟังว่า เมื่อตอนเช้ามืด เขาได้เข้าไปที่ท่าน้ำวัด เพื่อเตรียมร้านจะขายของ แต่ก็ปรากฏว่า ในขณะที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์แต่ยังไม่ทันได้ดับเครื่อง เขาก็กลับเห็นว่า มีคนคนหนึ่ง มายืนอยู่ข้างหน้าเขา เป็นคนที่ตัวเปียกน้ำ เขาก็เลยถามว่าใคร แต่หลังจากที่พยายามมองชัดๆ สิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้น ก็คือคนคนนั้น ได้งอหลังพับลงมา โดยที่หน้าผากได้ลงมาแตะอยู่ที่ปลายเท้า และเมื่อได้ยินแบบนั้น แวบแรกตาก็คิดเลยครับ ว่านั่นคือไอ้จอร์จหรือเปล่า หรือว่ามันยังไม่ตาย แต่ยังไม่ทันที่ตาจะถามอะไรออกไป แม่ค้าคนนั้นก็กลับบอกว่า หลังจากที่เขาเห็นแบบนั้น เขาก็มั่นใจเลยว่านั่นไม่ใช่คน เพราะสิ่งที่เขาเห็น ตัวของคนคนนั้นบวมอืด มีแต่กลิ่นเหม็นเน่า ก่อนที่จะค่อยๆเดินหาย ลงท่าน้ำด้านหลังวัดไป จนหลังจากวันนั้น ก็เริ่มมีคนเจอมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขนาดที่ว่า จากที่เคยมีแม่ค้ามาขายของตอนเช้า มาตั้งร้านกันมากมาย ก็กลับกลายเป็นว่า แม่ค้าจะมาขายกันแค่ตอนกลางวัน และจนกระทั่งถึงตอนบ่าย แม้ว่าบางร้านของจะยังไม่หมด แต่เขาก็รีบกลับ และไม่มีใครอยู่จนถึงเย็นอีกเลย หลังจากที่เวลาผ่านไป ถึงในวันพระวันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนมาทำบุญ หลวงพ่อท่านก็ถามว่า มีญาติโยมคนไหน เห็นไอ้จอร์จบ้างหรือเปล่า มันหายออกไปจากวัดของอาตมา น่าจะประมาณเกือบเกือบเดือนหนึ่งแล้ว และหลังจากที่หลวงพ่อท่านถามแบบนั้น พวกเพื่อนๆของตา ที่นั่งอยู่ในศาลาด้วยกัน ก็ถึงกับหน้าซีดกันหมด รวมทั้งพี่สามเอง หลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ก็ถึงกับรีบกลับ แล้วก็ไม่กล้ามาวัด ไม่กล้าออกจากบ้านอีกเลย จากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น พวกตากับเพื่อนๆหลายคนก็คุยกัน ว่าจะเอายังไงดี แต่เพื่อนหลายคนก็บอกว่าไม่อยากพูด เพราะกลัวจะเดือดร้อนมาถึงตัวเอง ก็เลยเงียบๆกันไป จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นน่าจะประมาณหกโมงเกือบหนึ่งทุ่ม ที่ตานั่งอยู่ในบ้าน แล้วแม่ของตาก็ใช้ว่า ให้ตาไปเอาของที่บ้านป้าอีกหลังหนึ่ง เพราะแม่จะต้องรีบใช้ตอนกลางคืน ซึ่งสิ่งที่ตาคิดในตอนนั้น คือมันก็เป็นเรื่องแล้วครับ เพราะทางที่ตาต้องไปบ้านป้าหลังนั้น มันก็ต้องผ่านหลังวัด บริเวณท่าน้ำ ในจุดที่ไอ้จอร์จมันหายไป แต่วันนั้นตาก็ต้องทำใจดีสู้เสือ เพราะจะบอกแม่ก็ไม่ได้ ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้น ตาก็เลยต้องจำใจออกจากบ้านมา และจนกระทั่งเมื่อมาถึงบริเวณนั้น ตาก็เลยรีบขับผ่านไป ในช่วงขาไป มันก็ไม่มีอะไรครับ แต่จนถึงในช่วงขากลับ ตาก็บอกว่า ในตอนขากลับมานี่แหละครับ ในขณะที่ตากลับมาถึง จนเมื่อมาถึงหลังวัด ตาก็รู้สึกกลัวขึ้นมา แล้วก็ไม่อยากขับผ่านท่าน้ำ ตาก็เลยตัดสินใจว่า จะเลี้ยวเข้าไปในป่า ที่อยู่ข้างกำแพงวัด เพื่อจะอ้อมไปเข้าประตูอีกฟากหนึ่ง จะได้ไม่ต้องผ่านจุดที่น่ากลัว แต่ตอนที่ตาขับเข้าไปนี่แหละครับ ตาของผมก็บอกว่า ในขณะที่ขับทะลุป่า แล้วก็กำลังจะเลี้ยวเข้าประตูข้างวัด ตาก็กลับเห็นว่า ตาเห็นคนคนหนึ่ง กำลังยืนรออยู่ที่หน้าประตู แล้วก็จ้องเขม็งมาที่ตา โดยที่คนคนนั้น ไม่ได้มองมาแบบเฉยๆแต่กลับยืนหันหลัง แล้วก็ก้มหัว มองลอดใต้หว่างขามาที่ตา เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ช่วยด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ตาตกใจจนรถล้ม ข้าวของที่เอามากระจายเต็มไปหมด โดยที่ตาก็เห็นว่า คนที่อยู่ข้างหน้าตรงนั้น เนื้อตัวบวมอืด มีแต่กลิ่นเน่าเต็มไปหมด และสิ่งที่ทำให้ขนลุกมากที่สุด ก็คือคนคนนั้น มีลักษณะเช่นเดียวกับไอ้จอร์จก่อนที่จะถูกถีบตกน้ำลงไป ก็คือหัวก้มมองลอดใต้หว่างขา หน้าผากแตะอยู่ที่ปลายเท้า จนต้องเดินลักษณะคล้ายๆกับปู ก่อนที่ตาจะเห็นว่า คนคนนั้น กำลังค่อยๆเดินเข้ามาหาตา ขอขอโทษ เราขอโทษ เราไม่รู้จริงๆว่าพี่สามเขาจะทำแบบนั้น วันนั้นเราก็พยายามช่วยแล้ว เรากระโดดน้ำลงไป แต่เราก็ช่วยไม่ทันจริงๆ ถึงตอนนั้น สิ่งเดียวที่ตาทำได้ ก็มีแค่การยกมือไหว้ขอโทษ แล้วก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง รวมทั้งวันนั้นก็พยายามช่วยแล้ว แต่ก็ช่วยเอาไว้ไม่ทันจริงๆและด้วยความกลัวของตา ตาก็เลยพูดขึ้นมาอีกว่า ถ้าอยากจะแก้แค้น หรืออยากจะเอาคืนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ก็ให้ไปเอาคืนกับคนที่เขาทำ อย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นเลย พวกตาไม่รู้เรื่อง พวกแม่ค้าเขาก็ไม่รู้เรื่อง แล้วตาก็อยากจะขอโทษ ที่หัวเราะกันในวันนั้น แล้วตาก็สัญญาว่า จะทำบุญไปให้ตลอดชีวิต และหลังจากวันนั้น หลังจากที่ตาพูดจบ ตาก็บอกว่า ตาเห็นคนที่เดินก้มหน้าคนนั้น เดินออกจากวัดไป ลักษณะเหมือนกับจะเดินลงท่าน้ำ แล้วก็หายไปเลย ส่วนตาในคืนนั้น ตาบอกว่าตาสลบ แล้วก็นอนอยู่ที่นั่นจนถึงเช้า จนพวกผู้ใหญ่มาเจอ แล้วก็พบว่า ตารถล้มจนคอแทบหัก มีรอยช้ำที่หลังกับคอ จนต้องรีบพาส่งโรงพยาบาล จนเมื่อตากลับบ้านมา ตาก็บอกว่า แม้ว่าตาจะรู้สึกเจ็บ แต่ก็เทียบไม่ได้เลย กับอาการช็อก กับความกลัวที่ยังติดอยู่ในใจ กับสิ่งที่ตาเห็น ใน สองถึงสาม วันหลังจากนั้น ตาได้บอกว่า ตาไม่ได้ออกจากบ้านเลย จนได้ยินข่าว ว่าพี่สามแกป่วยหนัก และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปอีกไม่ถึงสองวัน ซึ่งมันก็เร็ว แล้วก็กระทันหันมาก เมื่อตาได้ข่าวว่า พี่สำ แกได้เสียชีวิตไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนตอนนั้น แม้ว่าการป่วยตาย จะเป็นเรื่องธรรมดาของคนในสมัยนั้น แต่กับเรื่องของพี่สำ พ่อกับแม่ของพี่สำได้บอกว่า ก่อนที่พี่สำจะตาย แกได้มีอาการหลอนหนัก ยกมือไหว้ไปรอบตัว แล้วก็บอกว่าผีหลอก จนกระทั่งจับไข้ และจนถึงวันที่จะตาย พี่สำแกได้ลุกขึ้นมายืน แล้วก็หันหลังไปทางบันไดขึ้นบ้าน ก่อนที่จะก้มมองลอดหว่างขาตัวเอง มองออกไปที่บันได ก่อนที่จะช็อก แล้วก็เสียชีวิตหลังจากนั้นอีกไม่นาน จากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ก็เลยทำให้เพื่อนๆ ทั้งหมดอีกยี่สิบกว่าคน ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ก็รู้สึกกลัวขึ้นมากันหมด จนกระทั่งถึงวันที่เผาพี่สำ ซึ่งโดยความที่สมัยนั้น ก็ยังใช้การเผาแบบเชิงตะกอน แล้วมันก็ปรากฏว่า ในขณะที่กำลังเผา ปกติเมื่อศพเส้นยึด ก็มักจะลุกขึ้นมานั่ง แต่สิ่งที่พวกตาทุกคนเห็นในวันนั้น ก็คือศพของพี่สำ แกไม่ได้ลุกขึ้นมานั่งธรรมดา แต่กลับงอตัวพับขึ้นมาทบหนึ่ง จนหน้าผากไปติดกับปลายเท้า จนชาวบ้านร้องกันละงม ซึ่งจากสภาพที่ตาเห็น มันก็เหมือนกับวันที่ไอ้จอร์จถูกถีบจนตกน้ำ แล้วก็วันที่ตารถล้มเอามากๆ หลังจากที่ทุกคนเห็นแบบนั้น ทุกคนก็รู้แล้วครับ ว่าไอ้จอร์จน่าจะมาแก้แค้นแน่ๆ ก็เลยจะเป็นไงก็เป็นกัน พวกตาทั้งหมดยี่สิบกว่าคน ก็เลยไปสารภาพกับหลวงพ่อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ซึ่งหลวงพ่อก็บอกเลยครับ ว่าท่านว่าแล้ว มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เพราะหลวงพ่อเองก็เคยเห็น ว่ามีคนมาเดินงอตัวแบบนั้นเป็นประจำ แต่หลวงพ่อไม่รู้ว่าใคร สวดมนต์ให้มันก็ไม่ไป แผ่เมตตาให้ไปเกิดมันก็ไม่ไป จนเมื่อสารภาพเรื่องเหล่านั้น เรื่องราวก็ไปถึงตำรวจ แต่ก็ไม่มีใครถูกเอาผิด เพราะว่าคนที่ทำจริงๆ อย่างพี่สำได้เสียชีวิตไปแล้ว และหลังจากนั้น พวกตาทุกคนก็เลยบวชเลยครับ เป็นจำนวนคนละหนึ่งพรรษา ถึงขนาดที่เรียกได้ว่า พวกตาบวชกันจนพระเต็มวัด จนคนที่บวชบางท่าน ก็ต้องไปจำวัดที่วัดอื่น และจากเรื่องราวทั้งหมด ตาได้บอกว่า ไอ้จอร์จคือผีตนแรก และผีตนเดียวที่ตาเคยเห็น ซึ่งภาพน่ากลัวที่ตาเห็นเหล่านั้น ที่เห็นว่าไอ้จอร์จงอตัว แล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามาตอนที่รถล้ม ก็เป็นภาพที่น่าหดหู่ แล้วก็รู้สึกผิด แบบที่ตาไม่มีวันลืม ส่วนศพของไอ้จอร์จที่ตกลงไปในน้ำแล้วก็ลอยตามน้ำไป ก็หายสาบสูญ แบบที่ไม่มีใครเคยพบเจออีกเลย ซึ่งตาก็เสียใจมาก แล้วก็ถ้าหากว่ากันจริงๆหลังจากที่ไอ้จอร์จมันจมลงไป มันก็คงตายตั้งแต่แรกเพราะความไว้ใจเพื่อน ความอยากเล่นสนุกกับเพื่อน แบบที่ไม่ทันตั้งตัว ด้วยความทุกข์ทรมาน แล้วก็จากน้ำที่แรงมากขนาดนั้น หลังจากที่มันจมลงไป มันก็คงลอยหายไปแบบโดดเดี่ยว ไปไกลหลายสิบกิโล แบบที่ไม่มีโอกาสรอดกลับมา